มาดูลูกโทษที่จุดโทษครับนิวคาสเซิลพบลิเวอร์พูล คนแรกครับจะเป็นทางฝั่งของนิวคาสเซิลยิงก่อนนะครับเป็นทางด้านของซานโดโตนาลีครับ จะเจอกับทางด้านของอลิสันเบเกอร์ มุมไหนครับโตนาลี ซานโดโตนาลีเลือกยิงเรียบร้อยครับไปคนละทาง หนึ่งศูนย์ ครับนิวคาสเซิลขึ้นนำ มาดูคนแรกของทางฝั่งลิเวอร์พูลครับโดมินิกโซบอสไล เจอกับนิกโป๊ปครับโซบอสไลเลือกยิงโอ้โหเสียบสามเหลี่ยมเข้าไปเลยครับมา ผมจริงๆครับลูกนี้ คนที่สองของนิวคาสเซิลครับอเล็กซานเดอร์อีซากยิงนิ่มๆเข้าไปครับมา ขึ้นนำเป็นสองประตูต่อหนึ่งครับ เอาละครับคนที่สองของลิเวอร์พูลกันบ้างครับ โมฮัมเหม็ดซาร่าเจอกับนิกโป๊ป โยกไปขวาครับโมซาลาแล้วโอ้โหปัดได้ครับโป๊ป ซาร่าพลาดจุดโทษครับ คนที่สามครับนิวคาสเซิล คาลัมวิลสันเลือกยิงเรียบร้อยครับ ขึ้นนำเป็นสามประตูต่อหนึ่ง ลิเวอร์พูลคนที่สามครับขาหยับมาแล้วยิงไม่เข้าครับโอ้โห ตรงตัวครับเดโกโชต้า แล้วคนต่อไปของนิวคาสเซิลยูไนเต็ดยิงเข้าเพื่อปิดเกมครับ นั้นของมิเกลไมลอนครับขาหยับมาแล้วยิงนิ่มๆเข้าไปครับ ก็เป็นทางด้านของนิวคาสเซิลยูไนเต็ดครับเฉือนเอาชนะลูกโทษที่จุดโทษลิเวอร์พูลไปแบบสุดมันเลยครับ